หมดภาพคอมแบรนด์หน้าตาเห่ยๆ นี่คือ Lenovo Legion Tower 5 คอมพิวเตอร์แบรนด์ที่สเปคหน้าตาเหมือนกับ DIY แต่ราคาถูกกว่าเครื่อง DIY เป็นยังไง ไปดู สวัสดีครับผมนบ ExtremeIT นะครับวันนี้ครับผมได้รับเจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าเป็นคอม DIY คอมประกอบ แต่มันไม่ใช่คอมประกอบ มันไม่ใช่คอมสั่งประกอบ มันเป็นคอมแบรนด์ที่หน้าตาเหมือนคอมประกอบ แต่ไม่ใช่คอมประกอบอ่ะเริ่มงงเริ่มงงอ่ะวันนี้นะครับผมได้รับเจ้าตัว Lenovo Legion นะครับที่เป็นรุ่น Tower 5 นะครับนี่หน้าตาตัวเครื่องนะครับปกติเนี่ยสมัยก่อนถ้าเราพูดถึงคอมพิวเตอร์แบรนด์เนี่ยเราจะเจอกับหน้าตาเคสสีดำฝากระจกเหล็กด้านในสีเงิน heatsink โง่ๆพัดลม RGB ไม่มีนะครับผมดูแบบหน้าตาบ้านๆได้สเปคได้ความแรงต่อให้คุณใช้ Ryzen 9 หรือว่าการ์ดจอรุ่นระดับท็อปอะไรก็แล้วแต่คุณจะดูหน้าตาแบบบ้านๆมากนะครับแต่นี่มันคือยุคของปี 2021 แล้วนะครับ Lenovo เนี่ยเขาได้สำรวจตลาดนะครับทำไมคนถึงนิยมประกอบคอมพิวเตอร์ DIY ทำไมคนถึงไม่ค่อยนิยมคอมแบรนด์ในช่วงหลังนะครับ เพราะว่าตัวคนที่ชอบซื้อคอม DIY เนี่ยเขาต้องการความสวยงาม เขาต้องการ performance ที่ดี เขาต้องการวัสดุ material หรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนั่นเองนะครับ ทาง Lenovo ก็เลยได้ออกตัว Tower 5 ตัวนี้มานะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูผ่านๆ ถ้าผมไม่บอกเป็นของ Legion ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะคิดว่าเป็นของยี่ห้อ Mercedes-Benz อย่างแน่นอนไม่ใช่นะครับโลโก้คล้ายกันเฉยๆอ่ะมันก็จะดูหน้าตาเหมือนกับคอมแบรนด์ทั่วๆไปนะครับ อย่างแรกเลยตัวเคส ผมให้ดูตัวเคสกันก่อนนะครับ ทางด้านหน้านะครับก็จะมีโลโก้เหมือนโทนี่สตาร์กนะครับเป็นอารมณ์ตรงกลาง แต่อันนี้มันคือโลโก้ของตัว Legion นะครับ มีไฟ RGB สามารถปรับแต่งผ่านซอฟต์แวร์ได้นะครับ โดยด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีตัวพัดลมทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน เป็นพัดลมไฟ RGB เช่นเดียวกันนะครับ คุณสามารถปรับแต่งได้เลยเหมือนคอมพิวเตอร์ DIY ทุกๆ อย่างนะครับ ด้านหน้าครับ ตรงนี้มีแปะสติกเกอร์เอาไว้ โดยเครื่องที่ผมได้รับมาวันนี้นะครับ ยังเป็นตัว AMD Ryzen 7 3700X นะครับ ส่วน 5,000 Series เนี่ย เดี๋ยวตามมาแต่ผมบอกให้เลย 3,000 Series ยังแรงอยู่ในปี 2021 และเครื่องนี้นะครับ สเปคของเขาการ์ดจอจะเป็น RTX 2060 ถ้าคุณประกอบเครื่องสเปคตามนี้เนี่ย ในราคาณปีนี้ 2021 ที่ on air ไป เครื่องนี้ราคาจะอยู่ที่ 40,000 กว่าบาท แต่เครื่องนี้ครับ ขายอยู่เพียงแค่ 35,990 บาท เท่านั้นถือว่าราคาดีมาก ๆ ในช่วงที่ยุคการ์ดจอขาดตลาด ยุคการ์ดจอแพงที่ไม่สามารถหาซื้อได้นั่นเองนะครับ ด้านหน้าจะเป็นตัวโปร่งนะครับ สามารถมองเห็นไฟ RGB ได้ อันนี้ก็คือความสวยงามของเขาหนึ่งอย่างแล้วนะครับ ด้านข้างครับ โอ้โห ยุคนี้เพื่อนๆก็รู้กันดีใช่ไหมครับ ฝาข้างอะคริลิกเนี่ย ฝาเหล็กต้องพูดของฝาเหล็กก่อนนะครับ ฝาเหล็กเนี่ยดูเห่ยไปนะครับ ฝาข้างอะคริลิกดูบ้านๆไปแล้วนะครับ ยุคนี้ครับ ต้องมาพร้อมกับกระจก Tempered Glass นะครับ และตัวเครื่องนี้ผมบอกได้เลยว่าถอดง่ายใช้มือหมุนออกแล้วก็สไลด์ออกมาอย่างนี้นะครับ เป็นฝากระจก Tempered Glass ที่มีความหนาเนี่ย5มิลอย่างต่ำแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกง่ายเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเขียนโลโก้เอาไว้นะครับ Legion นะครับ นี่มี Legion Screen เอาไว้ที่ตัวกระจก Tempered Glass ตัวนี้ด้วยก็เรียกว่าหน้าตาดูดีเลยทีเดียวครับ ขออนุญาตเอาไปวางไว้ข้างล่างก่อนกลัวแตกเหมือนกันนะครับ ลองดูภายในเครื่องนี้ครับ ถ้าไม่บอกว่าคอมแบรนด์มันก็ดูไม่ออกจริงๆ แต่มันยังมีเอกลักษณ์ที่ยังพอมองผ่านๆ เฮ้ย นี่คือคอมพิวเตอร์แบรนด์อย่างแน่นอน เพราะตัวขอบครับ ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ยอมเก็บให้เป็นสีดำทั้งหมดเลย แต่เอาจริงๆ เวลาเราปิดฝาไปมันก็เป็นสีดำอยู่แล้วมองไม่เห็นนะครับ ส่วนสายตาที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ อย่างแรกเลยครับ ทาง Legion ตัวนี้เขาทำตัวกาดออกมานะครับ เพื่อบังในส่วนที่เป็นชุดสายไฟนะครับทำให้เรามองเนี่ยได้ดูสวยงาม ออกแบบลายนะครับ จะเป็นลายทะแยงข้างนะครับ ไม่ใช่ลายคาร์บอน Kevlar นะครับ ก็ดูสวยงามมากครับ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ครับ จะมีตัวกล่องปิดตัว power supply ให้นะครับ เป็นตัวกล่องปิด แล้วก็มีการเจาะรูนะครับ เพื่อเป็นการ flow ลมระบายอากาศตัว power supply ได้ มองลงไปข้างล่างเราก็จะเห็นกับ power supply ซึ่ง power supply ตัวนี้ไม่ใช่ power supply กระป๋อง และก็พ่นสีดำมาด้วย เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูนะครับ ของดีในเครื่องจัดเต็มครับ การ์ดจอครับ ตัวนี้เป็นการ์ดจอ GeForce RTX 2060 นะครับ เป็นการ์ดจอเรียกว่าสเปคแรงในระดับตอนนี้เรียกว่าน่าจะจับต้องได้กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่ายังแรงอยู่เล่นได้ทุกเกม Cyberpunk อะไรต่างๆ เล่นได้นะครับ และต่อมาครับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือตัว Heatsink ครับ ปกติ Heatsink คอมแบรนด์เป็นยังไง พัดลมเล็กๆ หน่อยๆ ดูตัวเล็กกระจึกหนึ่งระบายความร้อนใช้งานได้ทั่วๆไปใช่ไหมครับ แต่ Lenovo Legion Tower ตัวนี้นะครับ ให้มาเป็นพัดลมแบบ Tower เลยทีเดียว รองรับการ overclock ได้เต็มรูปแบบนะครับ พัดลมไซส์ยักษ์นะครับ สามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี โดยต้องบอกก่อนเขาจะมี 2 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันวันนี้ที่ผมได้รับมาเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นตัวพัดลมระบายความร้อน ซึ่งมันยังมีรูปแบบหนึ่งคือตัวชุดน้ำไว้ถ้าผมได้รับตัวสเปคอีกหนึ่งตัวที่เป็นชุดน้ำมาเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวกันให้ได้รับชมกันครับ โดยตัว heatsink นี้นะครับ มันจะรองรับ TDP สูงถึง 150 วัตต์เลยทีเดียว ถือว่าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้ครับ มีพัดลมไฟ RGB มาให้ และแน่นอนเครื่องนี้นะครับ ทาง Lenovo บอกว่าคุณสามารถอัปเกรด คุณสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยน CPU เอ่ยเปลี่ยนการ์ดจอเอ่ยเพิ่ม RAM เอ่ยประกันไม่หมดครับ สามารถเคลมได้ตามปกตินะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์เลยทีเดียวนะครับ ด้านบนครับ มีการให้พื้นที่ในการติดตั้งชุดน้ำมาให้ ถ้าสมมติคุณบอกว่า เอ้ย heatsink ตอนนี้ไม่พอละ ผมอัปเกรดไปใช้ Ryzen 9 ใช้เครื่องเดิม ถอด heatsink ออก ถอด CPU ออก ใส่ชุดน้ำเข้าไปนะครับ สามารถรองรับตัวชุดน้ำที่เป็น 240 ได้แบบสบายๆ 280 ก็มีรูให้ไข แต่ผมแนะนำ 240 กำลังดีนะครับ ในส่วนของด้านหลังตัวเครื่องนี้ครับ มีพอร์ตมาให้ค่อนข้างครบนะครับ แต่อันนี้อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าให้มันน้อยไปหน่อยนะครับ มีครบแต่ให้มาไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ มีพอร์ต USB นะครับ เป็น USB 3 ทั้งหมดเลยนะครับ ตัว Type A นะครับ ทั้งหมด 4 พอร์ต USB C 1 พอร์ต พอร์ต LAN RJ45 ระบบเสียง 3.5 มิลนะครับ พอร์ตที่ขาดไปก็น่าจะเป็น SPDIF นะครับ ระบบเสียงแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ USB ถ้าแนะนำนะ เพิ่มอีกสัก 2 หรือ 4 ช่องน่าจะกำลังเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ การ์ดจอครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว RTX 2060 อย่างที่บอกไป มีพอร์ตการเชื่อมต่อครบ Display Port HDMI อะไรต่างๆ มีมาให้นะครับ Power Supply เป็นสีดำนะครับ ส่วนของด้านบนเรามาดูด้านบนกันนิดนึงนะครับ ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวแผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่น แต่ว่าไม่ได้เป็นแผ่นเหล็กแผ่นที่เรียกว่าสามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ จะเป็นแผ่นที่แบบว่าเป็นสังกะสี ซึ่งถามว่าแกะออกมาล้างได้ไหม แกะได้นะครับ แต่ก็ต้องออกมาล้างน้ำทั้งชิ้นนะครับ ตากแดดให้แห้งแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ พอด้านบนครับ ตัวนี้นี่ก็จะมีในส่วนของตัว USB Type A นะครับ 2 ช่อง แจ็คเสียบหูฟัง ไมโครโฟน แล้วก็ปุ่มเปิดตัวเครื่องนะครับ ผมก็มีมาให้ตามพื้นฐานเครื่องทั่วไปนะครับ แล้วก็ฝาด้านหลังครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาเหล็กนะครับ ส่วนมากก็เป็นฝาเหล็กแบบปกติอยู่แล้วนะครับ จะมีสติกเกอร์บอกรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรุ่นนะครับ 90 RC นะครับผม หรือว่าในส่วนของตัว Windows เองนะครับ ตัวนี้มี Windows 10 แถมมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวระบบเสียงเนี่ยเป็น Dolby Atmos นะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย การ์ดเสียง on mainboard เนี่ย on board เนี่ยครับ เสียงมันจะดีหรือเปล่า ตัวนี้ผ่าน Dolby Atmos กันเลยทีเดียวนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของทางด้านหลังอีกหนึ่งฝั่งกันนะครับ เครื่องนี้ใส่ Ram 16 กิก 1 แถว คุณสามารถไปอัปเกรดเพิ่มได้ให้เป็น 32 กิก 64 กิกนะครับ เปิดฝาหลังออกมาดูนะครับ งานเรียกได้ว่าเนี้ยบเก็บเรียบร้อยกันเลยทีเดียว โดยตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะมีตัวฮับไฟ RGB มาให้ในส่วนของตรงกลาง คุณสามารถ control ผ่านตัวซอฟต์แวร์ Lenovo ได้นะครับ มีตัวช่องติดตั้ง SSD นะครับ ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ในส่วนของตรงนี้ มีฮาร์ดดิสก์อีก 2 จุดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ 2.5 นิ้วได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเขาจะมี mark เอาไว้นะครับ mark ฮาร์ดดิสก์ลูกที่1ฮาร์ดดิสก์ลูกที่ 2 มีสายไฟรอไว้นะครับ Power Supply ครับ เลือกยี่ห้อได้ชาญฉลาดมาก อันนี้ผมขอยอมรับนับถือครับ ใช้ power supply ของทาง FSP นะครับ FSP เนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแต่ FSP เป็นบริษัทที่ผลิต OEM ให้กับตัว UPS หลาย ๆ แบรนด์เยอะมากนะครับ เป็น 80 Plus Gold นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีกำลังไฟที่ 650 วัตต์ด้วยกันนะครับ ถือว่าให้กำลังไฟมาสูงมาก 650 วัตต์ ใส่การ์ดจอแบบ RTX 3070 อะไรต่างๆ 3080 ก็ยังไหวครับ ก็เรียกได้ว่าเครื่องนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนกับคอมพิวเตอร์ประกอบจริงๆนะครับ แล้วก็ในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่คุณไม่สามารถหาซื้อคอมราคา 35,000 แล้วได้สเปคนี้นะครับ ดังนั้นมันคุ้มมากแล้วก็ยังมีในเรื่องของบริการหลังการขายอะไรต่างๆนะครับ ที่คอม DIY เนี่ยไม่มีอย่างแน่นอน เครื่องนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ครบครันมากๆนะครับ ภายในดูสวยครับ มองไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดผมลืมพูดเรื่องของเมนบอร์ดไปนะครับ ตัวเมนบอร์ดตัวนี้ไม่ได้เป็นชิปกะโหลกกะลา แล้วก็ไม่ได้ชิปรุ่นเก่านะครับ เขาใช้เมนบอร์ดที่เป็นตัวรหัส B550 นะครับ ถือว่า gen ใหม่มาก รองรับตัวใหม่ๆ CPU ใหม่ๆนะครับ ถือว่าใช้งานได้อีกยาวนานอย่างแน่นอน พูดกันไปเยอะเนี่ย เราไปลอง test ความแรงกันดูดีกว่า โดยทดสอบการ test นะครับ ผมจะทำการปิดฝากระจก tempered glass เอาไว้เพื่อลองดูความร้อนจริงๆ ขณะเล่นเกมนะครับ แล้วลองดูว่า frame rate กับเกมปัจจุบันในปี 2021 กับราคา 35,990 บาทเนี่ยแรงแค่ไหน คุ้มแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ มาดูสเปคกันนะครับ Legion เครื่องนี้นะครับ มาเป็น CPU AMD Ryzen 7 3700X นะครับ Max TDP อยู่ที่ 65 วัตต์ด้วยกันนะครับ เป็น CPU แบบ 8 Core 16 Thread ตัวเมนบอร์ดเนี่ยเป็น Lenovo นะครับ โมเดล 3716 นะครับ ก็ BIOS อัปเดตล่าสุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นเมนบอร์ดที่ได้ PCIe 4.0 ด้วย และก็เป็นชิปเซ็ต B550 นะครับ ถือว่าให้มาครบๆนะครับ ใครอยากจะอัปเกรดอะไรในอนาคตเนี่ยก็เรียกว่าได้เป็น PCIe 4 เรียบร้อยนะครับ ตัว RAM ครับ 16 GB bus 3,200 Single Channel สามารถไปซื้ออีก 16 GB มาใส่ให้เป็น Dual Channel แล้วก็จะกลายเป็น 32 GB ได้นะครับ โดย RAM เขามีทั้งหมด 4 สล็อตด้วยกันนะครับ เขาจะใส่สล็อต 2 นะครับ เป็น RAM ยี่ห้อ Lenovo เลย แต่ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ มันเป็น RAM ชิปของ SK Hynix ตัวนี้เพื่อนๆอยากจะไปหาซื้อที่เป็นชิปเดียวกันมาใส่ด้วยกันก็ได้ หรือคนละชิปก็สามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับ การ์ดจอครับ ตัวนี้เป็น Nvidia Geforce RTX 2060 ชิปตู่ 106 นะครับ ตัวนี้ครับ Sub Vendor เขาขึ้นว่าเป็น Zotac หรือว่า PC Partner ก็เรียกว่าเครื่องนี้น่าจะใช้ partner ของทาง Zotac นะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM เป็น GDDR6 RAM ความจุ6 กิกของการ์ดจอนะครับ แล้วก็เรื่องของ Performance ครับ Single Thread เครื่องนี้ได้ที่ 517 Multi Thread ได้ที่ 5,571 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรม CD Bench R20 ครับ ได้คะแนนที่ 4,816 แต้มด้วยกัน ถือว่าค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับตัว CD Bench R20 เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test เกมกันดีกว่าครับไป อันนี้ขอแอบลองแวบมาดูหน้า BIOS สักนิดหนึ่งนะครับ ตัว BIOS Mainboard ตัวนี้ก็เรียกว่าเน้นสำหรับ User ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีการแก้ไขปัญหานะครับ โดยมีการเช็คตัว Storage ได้เช็ค CPU ว่ามีปัญหาหรือเปล่า เช็คคีย์บอร์ด เมาส์ Memory Mainboard นะครับ โดยตัวนี้เราสามารถกด Search หาปัญหาที่ Run All ได้นะครับ หรือว่าจะดูในเรื่องของ System ต่างๆนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรติดตั้งอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CPU หรือว่าหน้าจอนะครับ อันนี้ผมก็เสียบหน้าจอก็มีบอกไว้นะครับ คีย์บอร์ดที่ใช้งานอยู่นี่ของ Logitech มีบอกครบหมดนะครับ Memory RAM ตอนนี้ใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ Mainboard รุ่นอะไร การ์ดจอตัวไหนสามารถเช็คผ่านตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมลองเข้ามาดูเนี่ยเพื่อที่จะหาฟังก์ชันการ overclock ตัวนี้ใน BIOS ไม่มีอาจจะต้องใช้ตัวโปรแกรม AMD Ryzen Master ในการ overclock แทนนะครับ ก่อนที่เราจะไป test เกมนะครับ เรามาลองดูซอฟต์แวร์กันก่อนนะครับ เครื่องนี้คืออารมณ์เหมือนกับโน้ตบุ๊กเลย มีซอฟต์แวร์ Lenovo Vantage มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะบอก status CPU ความจุ RAM ความจุ SSD นะครับ หรือว่าการใช้งานตัว RAM ของการ์ดจอก็มีบอกนะครับ เราสามารถเปิดโหมดระบายความร้อนนะครับ สามารถตั้งรอบพัดลมได้นะครับ เป็นเน้นเงียบ balance หรือเน้นประสิทธิภาพนะครับ หรือต้องการ overclock การ์ดจอแบบง่ายๆ เพียงแค่คุณติ๊กถูกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดการ overclock performance mode นะครับ หรือคุณอยากจะปรับ advanced คุณก็ สามารถปรับเพิ่มขึ้นได้นะเนี่ยก็สามารถปรับลากได้นะครับ หรือ Network Boost นะครับ ไว้ลด ping ลดอะไรต่างๆ สามารถปรับได้นะครับ Auto Close นี่ไว้เปิดปิดตัวโปรแกรมต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ System Update ครับ ไม่ต้องยุ่งยากในการอัปเดตซอฟต์แวร์ driver นะครับ มาที่หน้านี้ได้เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ เรื่องของการ Setting Power นะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ หรือในส่วนของตัว Media Hardware Scan นะครับ หรือแม้กระทั่งไฟ RGB ครับ อย่างที่บอกเครื่องนี้มาพร้อมกับพัดลมไฟ RGB คุณสามารถปรับโลโก้ด้านหน้า หรือว่าปรับเปลี่ยนการกระพริบนะครับ นี่ให้เป็นแบบ Fast Blink หรือว่า Snow นะครับ หรือว่าเปลี่ยนตัวจุดอื่นนะครับ ไฟพัดลม หรือว่า CPU fan นะครับ หรือว่าพัดลมด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ พัดลมด้านหน้าของตัวเครื่อง คุณสามารถปรับ setting ได้ ปรับทรง ปรับสีอะไรต่างๆ ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคมากๆ ซอฟต์แวร์ตัวนี้เจ๋งอย่างแน่นอนครับ ลอง test กับเกม Cyberpunk เกมแรกนะครับ ผมจะปรับ Ray Tracing เป็นแบบ Ultra นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของ DLSS เนี่ยเป็นแบบตัว Ultra Performance นะครับ วิดีโอครับ เป็นแบบ Full Screen Full HD ครับ เดี๋ยวลอง test กันดูครับว่า Cyberpunk Frame Rate เป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องนี้อย่างที่บอกกันดี RTX 2060 แล้วก็ Ryzen 7 นะครับ เล่นเกมเนี่ยไม่ต้องห่วง และตอนนี้ผมปิดฝาเคสอยู่นะครับ frame rate ทำได้ที่ 64 65 อันนี้คืออยู่ในเมืองแล้วนะครับ ก็ unit คนจะค่อนข้างเยอะหน่อย การ์ดจอร้อนแค่ 60 ครับ ส่วน CPU 63 64 องศา เป็นอานิสงส์ของตัว Heat Sink นะครับ Heat Sink ตัวนี้ที่ให้ TDP รองรับได้สูงถึง 150 วัตต์ ก็สามารถเอาอยู่ในส่วนของ CPU ได้นะครับ CPU boost ได้ถึง 4.25 ครับ 64 63 มีแอบเด้งไป 72 แวบๆ แล้วก็ลดลงมานะครับ อันนี้คืออุณหภูมิห้องที่ test อยู่ประมาณ 28 องศาด้วยกันนะครับ นี่ลองเล่นดู Cyberpunk แบบจริงจังนะครับ ซึ่ง frame rate ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลย ส่วนถ้าใครบอกว่า เอ้ย เฟรมมันน้อยไป หรือว่าอยากได้เฟรมเยอะกว่านี้ คุณแค่ปรับ setting ให้มันต่ำลงก็สามารถเล่นได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Full HD ผมก็มองว่าเล่นได้แล้วแหละนะครับไปเดี๋ยวลองเกมอื่นกันต่อครับ ลองดูอีกเกมหนึ่งกับเกม PUBG นะครับผมก็จะปรับเข้า Setting Full Screen Full HD Ultra นะครับ อันนี้อยู่บนเครื่องบินก็ขำๆ 200 เฟรมครับ เรื่องของตัว RAM นะครับ ตัวนี้กินไป 9.5 กิก เรียกว่าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพถึงแม้ว่าจะเป็น RAM แบบ Single Channel นะครับ ตัว frame rate ทำได้ที่100กว่าเฟรมตอนโดดร่ม ส่วนอุณหภูมิการ์ดครับ เล่นเกม PUBG เกมนี้ก็กินอุณหภูมิไปถึง 71 นะครับ การ์ดจอโหลดเต็มประสิทธิภาพนะครับ ส่วน CPU ก็อยู่ที่ 60 กลาง 70 ต้นเช่นเดิมนะครับนี่เรียกว่าไปกันแบบชิลๆสบายๆครับเดี๋ยวรอโดดร่มให้ถึงพื้นแล้วเดี๋ยวผมจะลองกราฟิกความละเอียดอื่นให้ดูด้วยนะครับ เนื่องจากจอวันนี้ที่ผมต่อเนี่ยเป็นจอ 4K จะให้รู้ว่าเครื่องนี้ไปได้ถึงแค่ไหนนะครับ 190 เฟรม 180 เฟรมครับ ถือว่าเอาไปจับคู่กับจอ Full HD 144 Hz ได้สบายๆสำหรับเครื่องนี้นะครับ ปรับภาพกราฟิก Ultra นะครับเดี๋ยวลองดูในส่วนของ Setting ที่เป็นแบบ Very Low บ้างนะครับ Full HD Very Low เครื่องนี้ครับ Very Low 256 258 243 เฟรมนะครับนี่ถือว่าเล่นได้นะ ชิลเลยนะอ่ะเดี๋ยวขอดู 2K บ้างครับ 2K ก็ถือว่าเป็นความละเอียดยอดฮิตอีกอันหนึ่งครับ 2K Very Low ครับ 224 เฟรมครับ ใครเล่นหน้าจอ 2K อยู่แล้วแบบบ่นคอมที่บ้านไม่ไหวต้องจัดเครื่องใหม่ก็เครื่องนี้ถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวลองดูแบบ Ultra บ้างครับ นี่คือ 2K Ultra ครับ ได้ frame rate ยังคงเกิน 100 เฟรมอยู่นะครับ อาจจะไม่ถึง 144 แต่ได้อยู่ในช่วงประมาณ 110ถึง120 เฟรมครับ และ 4K คุณคิดว่าจะไหวไหม เรามาดูกันครับ 4K ผมขอ test เป็นแบบ Ultra อย่างเดียวไปเลย เพราะว่าอยากเล่น 4K ภาพต้องสวย Very Low ไม่ต้องไปสนครับ มา 4K นะครับ frame rate ที่ทำออกมาได้นะครับ อยู่ในช่วง 60 เฟรมครับ 56 59 60 เฟรม ถือว่าตอบโจทย์ในการเล่นอยู่ดีนะครับ นี่เพื่อนยืนทำอะไรอ่ะ เพื่อนยืนทำอะไรอ่ะเพื่อน เดี๋ยวดูนะครับ นี่ยิงเพื่อนด้วย เป็นไงล่ะ โดน report แน่ ลืมไปเกมนี้ report ได้นี่หว่า แต่เพื่อนยืนนิ่งอ่ะ เพื่อนไม่ยอมทำงานนะครับ ก็เนี่ย 4K เล่นได้นะครับ พอ 4K การ์ดจอก็จะร้อนอยู่ที่ 70 นะครับ CPU ก็จะ drop ลงเหลือ 68 65 นะครับ ประมาณนี้ โอเค เพื่อนไม่เล่นงั้นเราออกนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปลองดูเกมต่อไปกันครับ อีกเกมหนึ่งนะครับ Call of Duty Warzone ครับ ลอง test แบบ Full Screen Full HD ส่วน Graphic Quality เนี่ยผมปรับสุดหมดเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ปรับ Setting ตั้งค่าสุดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ frame rate ครับ 94 97 100 เฟรมนะครับ ส่วนของ RAM นะครับ เครื่องนี้ให้มา 16 กิกเรียกว่าสบายใจหายห่วง เพราะเกมนี้เป็นเกมที่กินสเปคแรมค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้ก็กินไปที่ 14 กิกเลยนะครับ ให้ 16 กิน 14 ถือว่ายังเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ตัว GPU ครับ 68 องศานะครับ แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิความร้อน CPU 67 68 การ์ดจอ 67 68 เท่ากันนะครับ เล่นไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับ Warzone เครื่องนี้ 35,990 ตอบโจทย์ปี 2021 ครับ ใครที่ไม่อยากปวดหัว โอ้โหโดนโขกต้องซื้อเครื่องพร้อมการ์ด ต้องซื้อจอ ต้องซื้อคีย์บอร์ดอะไรต่างๆด้วย เครื่องนี้ซื้อแค่เครื่องอย่างเดียวขายแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เล่นลื่นๆ Full HD ส่วน 4K เกมนี้อาจจะต้องปรับระดับ medium นะครับ เพราะ 4K ผมลองเล่นมันจะได้อยู่ประมาณ 40 กว่า frame rate ด้วยกันนะครับ 40 ปลายๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า Lenovo Legion Computer Brand ที่หน้าตาเหมือนเครื่อง DIY นะครับ คุณก็จะเห็นว่าราคาของเขาเนี่ย 35,990 บาท ถือว่าคุ้มมากในยุคของปีที่หาการ์ดจอไม่ได้นะครับ เรื่องของ RAM 16 GB Single Channel สามารถไปซื้ออีก 16 GB มาอัปเกรดให้เป็น Dual Channel เครื่องนี้ก็จะกลายเป็น 32 GB ได้ และก็ตัวเมนบอร์ดเนี่ยรองรับการอัปเกรด RAM ได้ถึง 4 แถวด้วยกันนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องของ SSD นะครับ 512 GB ตัวนี้เป็นพอร์ต M.2 เขาจะอยู่ทางด้านบนนะครับ แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้อีกนะ มันจะมีสล็อตที่ว่างอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ เมนบอร์ดก็เป็นของทาง Lenovo เองนะครับ เรื่องของความร้อนเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันไปแล้วว่า คุมความร้อนได้อยู่หมัด อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Lenovo ที่ไม่ได้ใช้งาน Heatsink CPU ที่เป็นแบบ Heatsink เหมือน Heatsink แถมอ่ะ เอาเป็น Heatsink แบบทรง Tower มาให้ใช้เลยนะครับ ก็คุมอุณหภูมิได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องการ์ดจอตามความแรง RTX 2060 ซึ่งมีหลากหลายสเปค วันนี้ที่ผมมารีวิวเนี่ยถือว่าเป็นสเปคแบบค่อนข้างเริ่มต้นเลยทีเดียว 35,990 บาทได้ตามนี้นะครับ ส่วนรอบหน้าถ้าผมได้รับเครื่องสเปคเป็นยังไง ความแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูแล้วกันบอกได้เลย ปีนี้ Lenovo เอาจริงนะครับ มากับเครื่อง AMD ที่เป็นแบบตระกูล 3,000 ซีรีส์ 5,000 ซีรีส์ แล้วก็การ์ดจอ RTX เต็มไปหมดครับไปสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อน วันนี้ถือว่ามาชี้เป้าชี้ทางอีกหนึ่งท่าน ที่อยากจะประกอบคอม DIY แต่ไม่มีความรู้ได้การรับประกันที่ดีนะครับ ก็จัดกันไปได้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ